สวัสดีครับ กับผมอาร์ม นายธีรวุฒิ ฤทธิปรีชา รหัส 57 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาสถิติสารสนเทศศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ สังกัดส่วนงานศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐ ในตำแหน่งบริหารจัดการด้านข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล ลักษณะงานที่ปฏิบัติเป็นการขับเคลื่อนหน่วยงานภาครัฐในการจัดทำ Open Data โดยยึดการให้บริการประชาชนทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ รวมไปถึงเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนในการรวบรวมข้อมูลของทุกหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศจัดเก็บไว้ในแหล่งเดียวกัน จากข้อมูลการเก็บที่เป็นกระดาษเปลี่ยนเป็นดิจิทัลทั้งหมดในแพลตฟอร์มกลางของประเทศที่เรียกว่า GD Catalog หรือ Government Data Catalog หรือที่รู้จักกันในส่วนราชการทั่วไปที่เรียกว่าระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ ซึ่งมุ่งเน้นการให้บริการแก่ประชาชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา ที่สามารถเข้าถึงข้อมูล สืบค้นข้อมูล ร้องขอข้อมูลที่ต้องการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต สวัสดีครับ